สวัสดีครับ ผมชื่อนายยุทธนาเมืองขวานะครับรหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับ คณิตศาสตร์ห้องหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอแอปสุ่มตัวเลขนะครับ ชื่อว่า Duck Hunt Name Picker นะครับ นี่แล้วก็อันนี้คือจะเป็นหน้าตาแอปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแอปครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปครับเราก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ นี่ก็จะเป็นหน้าแอปขึ้นมานะครับ อันนี้ข้างหน้านี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆ ว่าเราจะใช้ทำอะไรได้ครับ ก็คือสามารถจับเวลาการแข่งขัน จับเวลาห้องเรียน จับเวลาช่วงวันหยุด สุ่มชื่อ สุ่มตัวเลข จับเวลาสัมผัสนาฬิกา การสอบ เกมเสี่ยงโชค แล้วก็หน่วยไฟฟ้าแบบกลุ่ม จับตัวเวลานำเสนอเครื่องนับจำนวนนะครับ แต่เราไม่ใช้นี้ครับ เราก็จะไปอันนี้เลยครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา นี่ อันนี้ก็คือการสุ่มตัวเลขของเราเลยนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลย อย่างแรกถ้าเราจะเข้าไปคือเราเข้ากดไปการที่ตั้งค่านะครับ มันก็จะมีสามอย่างก็คืออย่างแรกเป็นชื่อนะครับ แล้วก็เป็นเลข แล้วก็เป็นรูปภาพนะครับ สามารถเป็นทำได้สามอย่างนะครับ แต่เราจะมาสุ่มตัวเลขกันนะครับ โดยการใช้แบบเป็น number นะครับ เราก็จะเลือกมาอ่ะสุ่มจำนวนก็คือเอาตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบนะครับ นี่ครับ ถ้าเสร็จแล้วก็ให้กดตรงอันนี้นะครับ start number picker นะครับ แล้วก็กดไปนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ถ้ามันก็จะเป็นเลขตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบวนมา ถ้าถ้าเราจะเริ่มการสุ่มนะครับ ให้เรากดหน้าจอหนึ่งครั้งครับ นี่ครับ มันก็จะทำการสุ่มว่าจะได้ตัวอะไร มันก็จะเริ่มทำการสุ่มนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นการสุ่มมันก็จะเป็นลูกศรชี้ไปตัวเลขนั้นแล้ว มันก็จะขึ้นหน้าตานี้นะครับ ขอบคุณครับ